ซักผ้าด้วยมือก็เรื่องหนึ่งนะคะ ซักผ้าด้วยเครื่องก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่เรื่องที่เราเลี่ยงไม่ได้ก็คือว่าสิ่งนี้ค่ะ มันคือตัวฉลากที่มีเครื่องหมายต่างๆ นานา เป็นเครื่องหมายสามเหลี่ยม เป็นเครื่องหมายเหมือนถังน้ำแล้วก็มีตัวเลข หรือว่าเป็นเครื่องหมายวงกลม แล้วก็มีขีดฆ่า หรือเป็นเครื่องหมายคล้ายๆเตารีด คุณผู้ชมคะสิ่งเหล่านี้ค่ะเขาไม่ลงทุนโดยที่ไม่มีความหมายนะคะ เรามาดูกันไหมคะว่าสิ่งเหล่านี้ที่ติดมากับเสื้อผ้าเนี่ยมันมีผลต่อการทนุถนอมดูแลผ้าให้ถูกวิธียังไง มาดูความหมายกันนะคะ ก่อนที่จะโยนทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปในเครื่องซักผ้า
Did you know คุณรู้หรือไม่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเตือน เพื่อเนื้อหาสาระสดใหม่ทุกวันนะคะ
Did you know คุณรู้หรือไม่
เสื้อผ้าที่ซื้อมาแต่ละชุดค่ะ ก็ผลิตมาจากใยผ้าที่แตกต่างกัน การดูแลรักษาก็ต้องย่อมแตกต่างกันไปด้วย การดูแลรักษาที่ถูกต้องนะคะ จะทำให้เสื้อผ้าของเราอยู่ในสภาพที่ดี และยืดอายุการใช้งานได้นานกว่า ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลยค่ะ เพราะว่าเสื้อผ้าหลายยี่ห้อในวันนี้เนี่ยเขามีการระบุแนวทางในการรักษาเสื้อผ้ามาแล้ว ซึ่งเราก็ดูจากป้ายที่ติดอยู่บนเสื้อผ้านั่นเอง แหม แต่สัญลักษณ์หลาย ๆ อย่างนะคะ ก็ยากที่จะเข้าใจค่ะ เรามาดูสัญลักษณ์สากลอันนี้ดีกว่านะคะว่าเขาหมายถึงอะไรบ้าง วันนี้ค่ะจะพูดถึงแค่ 3 กลุ่มหลักก็คือ การซัก การตาก และก็การรีดกันค่ะ กลุ่มแรกนะคะ การซักด้วยเครื่อง สัญลักษณ์ที่ใช้จะเป็นรูปกะละมังค่ะ สัญลักษณ์กะละมังจะมีตัวเลขในรูปถังซัก ตัวเลขบ่งบอกถึงอุณหภูมิสูงสุดที่ซักได้ สัญลักษณ์กะละมังไม่มีขีดใต้รูป หมายถึงซักและปั่นหมาดได้ตามปกติ ถ้ามีขีดหนึ่งขีดที่ใต้กะละมังค่ะ หมายถึงว่าจะต้องดูแลแบบอ่อนโยน เช่นผ้าใยสังเคราะห์ ส่วนถ้ามี2ขีดใต้กะละมังนะคะ หมายถึงผ้านั้นต้องทนุถนอมเป็นพิเศษ อย่างเช่นผ้าขนสัตว์เป็นต้น สัญลักษณ์กะละมังและมีรูปมือในถังหมายถึงซักด้วยมือเท่านั้นค่ะ ส่วนสัญลักษณ์กะละมังที่มีเครื่องหมายกากบาททับ หมายถึงห้ามซักเด็ดขาด กลุ่มที่2ค่ะ ว่าด้วยเรื่องการตากผ้านะคะ สัญลักษณ์กลุ่มนี้จะเป็นรูปสี่เหลี่ยม สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมมีขีดตรงกลางหมายถึงให้ตากในแนวราบสำหรับเสื้อผ้าที่เสียรูปทรงได้ง่ายถ้าตากในแนวดิ่ง สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมและมีเส้น3เส้นในแนวตั้งหมายถึง แขวนให้น้ำหยดจนแห้งค่ะ ดูแลกันดีๆนะคะ เสื้อผ้าอาภรณ์มันก็สำคัญเหมือนกัน ซื้อมาก็ต้องรักษากันด้วย วันนี้ค่ะ ความรู้ของเรายังไม่หมดแค่นั้น ยังมีอีกมากมาย แต่วันนี้นิ่มขอไปซักผ้าก่อนนะคะ เป็นแจ๋วไปก่อน <laughs> สวัสดีค่ะ